สวัสดีครับ กลับมาพบกับสุริยะใส Channel เป็นช่วงจังหวะของการเกาะติด วอลเลย์บอลที่เรียกว่า Nation League สนามสองที่ ฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งแข่งไปแล้วสองแมตช์ นะครับ แมตช์แรกเราชนะ แคนาดา สามต่อศูนย์ เซต นะครับ แล้วก็แมตช์ที่สองเมื่อเช้าผ่านไปหยกๆสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ หลายท่านคงได้ดูกันนะครับ ผมก็ ก็พยายามจะดูให้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าก็เช็คผลเช็คคะแนนมีโอกาสดูย้อนหลังเลยเนี่ยต้องบอกว่าสุดแสนเสียดาย คล้ายๆกับแมตช์ในสนามที่แล้วอ่ะสนามหนึ่งที่เราแพ้เบลเยียมไปสองต่อศูนย์ นะครับ ครั้งนี้เราก็นำอยู่สองเซตรวดนะครับ แล้วเราก็มาถูก ตามตีตื้นแล้วก็พลิกโปแลนด์พลิกชนะไปในที่สุด เหตุผลของความ พ่ายแพ้และก็เสียดายครั้งนี้เนี่ยอย่างน่าเสียดายครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นที่รู้จักกันทั้งโลกนะครับ แล้วก็คงไม่มีใครที่จะ มองข้ามเหตุผลของความพ่ายแพ้แล้วก็ไป ต่อว่าตำหนิติเตียนทั้งสตาฟโค้ชและก็ผู้เล่นนะครับ เพราะว่า เราติดโควิด ครึ่งทีม นะครับ แล้วก็มีตัวหลักๆหลายคนที่ลงไม่ได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดตัวสำรองเราก็เพิ่งบินมาเมื่อคืนนะครับ ขออนุญาตทาง ทางเจ้าภาพได้แล้วก็เอาเอาตัวสำรองไปสมทบห้าคน ไปถึงกลางคืนก็ นอนคงยังนอนไม่อิ่มหรอกนะครับ คาดว่าบางคนอาจจะนอนไม่ถึง สามสี่ ชั่วโมงอ่ะตื่นมาก็เตรียม อบอุ่นร่างกายเพื่อลงสนาม สิบโมงเช้าอ่ะนะครับ ซึ่งแข่งกันเช้าค่อนข้างเช้าทีเดียวนะครับ รวมทั้ง อาการบาดเจ็บของน้อง บีมนะครับ พิมพิชยานะครับ ซึ่ง เราก็ลุ้นกันนะครับ แต่เท่าที่เช็คหลังแมตช์การแข่งขันเนี่ย ผมคนหนึ่งนะครับที่พยายามเช็คก็มีข่าวว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่เรื่องบาดเจ็บแบบ น่ากังวลถึงขั้นจะลงสนามในแมตช์ต่อไปไม่ได้นะครับ โค้ชบอกว่า เป็นเพียงตะคริวนะครับ แต่ไม่อยากฝืนลงต่อ เพราะเกรงว่ามันจะนำไปสู่อาการบาดเจ็บส่วนอื่น และก็จนสุดท้าย แมตช์หน้าซึ่งสำคัญมากทีเดียวต้องเจอญี่ปุ่นด้วยนี่อาจจะมีอาการเจ็บตามมาหรือลงไม่ได้ตลอดทัวร์นาเมนต์ก็เป็นไปได้แต่นั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้อง แสดงความยินดีนะครับ ครบรอบเนื่องในวันคล้ายวันเกิดน้องบีมนะครับ วันนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีพอดี ขอให้น้อง หายไวๆนะครับ แล้วก็กลับมา สู้ในสนามต่อๆไปในแมตช์ต่อๆไป แล้วก็ทำชัยชนะให้กับ ให้กับคนไทยได้ชื่นชมเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ แม้นจะเจ็บนะครับ สู้ไม่เต็มที่นะครับ ต้องพักตัวก่อน แต่วันนี้สกอร์ที่เป็นสูงสุดในทัวร์นาเมนต์ก็ยังเป็นรั้งอันดับหนึ่งด้วยน้องบีมนะครับ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนนะครับหกแมตช์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนมากที่สุดนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้อันดับสองก็เป็นคนไทยเรานี่แหละนะครับตามมาติดชัชชุออนน้องบุ๋มบิ๋มเราเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน นะครับสำหรับน้องบีมเนี่ยก็ยังครองอันดับหนึ่งของการเสิร์ฟทำแต้มได้นะครับที่เรียกว่าเสิร์ฟ ace นะนะครับแปดคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เป็น best attacker ก็คือการตบการจู่โจมเนี่ยนะครับก็ยังเป็นอันดับหนึ่งสำหรับน้องบีมนะครับแล้วก็ชัชชุออนก็ตามมานะครับอันนี้ก็ยังเป็นสถิติที่ ที่ดูดีมากทีเดียวนะครับยังยังรั้งอันดับหนึ่งอันดับสองติดติดกันทั้งบีมแล้วก็ชัชชุออนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าหลายคนเสียดายนะครับเพราะสองเซตติดๆที่เราเก็บได้เซตสามเนี่ย โอกาสสูงแต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ยต้นต้นเซตสามเราจะเห็นอาการ ของทีมที่อยู่ในสภาพที่ต้องบอกว่าไม่สมบูรณ์เอามากๆเลยนะครับทั้งโควิดซึ่ง ซึ่งเทปล่าสุดของเราเนี่ยที่อัดไปเนี่ยนะครับเทปที่สามสิบเจ็ดครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรายังไม่ทราบข่าวเรื่องเรื่องนักกีฬาเราติดโควิด เราอัดเทปบันทึกตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงมีข่าวมาว่าติด โควิดครึ่งทีมใจหายทีเดียวนะครับแต่เอาละผมคิดว่าน้องๆห้าคนซึ่งได้ลงสนามไป สองสาม คนเนี่ยก็ถือว่าพยายามปรับตัวแล้วก็หวังว่า คืนนี้นะครับคงมีการบ้านให้ทั้งทีมเพื่อที่จะ รับมือกับญี่ปุ่นนะครับว่าจะจะจะเราจะ ยังมีโอกาสที่จะสู้เขาได้ไหม หรือถ้าแพ้ถ้าต้องแพ้เนี่ยเราจะเก็บได้กี่เซตเพราะอย่าลืมนะครับว่าว่าทุกเซตนะครับที่ชนะเนี่ยมีผลต่อคะแนนทั้งนั้นไม่ว่าจะแพ้หนึ่งเซตนะครับหรือแพ้สองเซตนะครับหรือได้ทั้งสามเซตได้หนึ่งเซตได้สองเซตมีความหมายทั้งนั้นนะครับแล้วก็น่าดีใจมากนะครับที่ หกแมตช์นะครับตั้งแต่สนามหนึ่งมาจน สนามสองที่ฟิลิปปินส์เนี่ยสนามหนึ่ง สี่แมตช์ที่ตุรกีสนามสองที่ฟิลิปปินส์สองแมตช์ไปแล้วเนี่ย เป็นตำนานไปแล้วครับเราเก็บคะแนนได้ทุกแมตช์ นะครับคือเราชนะตั้งแต่ สามศูนย์ เราก็ชนะ สามสอง เราก็ชนะนะครับแล้วก็เราแพ้เนี่ยเราก็ไม่ได้แพ้ ศูนย์สาม นะครับเราแพ้ สองสาม นะครับทีมใหญ่ๆเราแพ้อย่างอย่างอย่างเราแพ้เบลเยียมเนี่ยเราก็แพ้ สองสาม นะครับแพ้วันนี้เราก็แพ้ สองสาม นะครับซึ่งทำให้เราได้คะแนนนะครับติดตัวมาทุกแมตช์ที่แข่งไปแล้วหกแมตช์ฉะนั้นรวมคะแนนวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า คะแนนของเราแม้โปแลนด์จะชนะเราเนี่ยนะครับคะแนนยัง ตามหลังเรานะครับซึ่งวิธีนับคะแนนของ เอ่อ วี เอ็น League เนี่ยเขาก็ปรับวิธีนับคะแนน เข้าใจยากนะครับต้องไปศึกษาจริงๆถึงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าบางครั้ง อย่างเราชนะจีนเราจะได้คะแนนมากทีเดียวเพราะอันดับโลกของจีนมากกว่าเรานะครับเมื่อเราสามารถชนะทีมที่อยู่อันดับเหนือเราได้เนี่ยนะครับเราจะได้คะแนนมากกว่าแต่ถ้าจีนชนะไทยก็จะได้คะแนนน้อยกว่าเราเห็นไหมครับนี่เป็นเป็นวิธีง่ายๆที่ที่การคำนวณจะค่อนข้างสลับซับซ้อนหน่อยเดี๋ยวมีโอกาสค่อยค่อยอธิบายรายละเอียดกันให้เห็นภาพชัดนะครับแต่วันนี้ที่ผมคิดว่าที่ เท่าที่สำรวจดูผ่านโซเชียลผ่าน แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ากำลังใจล้นหลามจริงสำหรับทีมชาติไทย อย่างที่เราพยายาม ชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งความมีเสน่ห์ performance ของทีมที่เล่นแล้วมีความสุขนะครับแม้จะสภาพของทีมไม่สมบูรณ์ก็ตามนะครับมีตัวสำรองลงมานะครับแต่ว่าความอบอุ่น ความเป็นเอกภาพความสมัครสามัคคีเนี่ยไม่ได้ลดลงไปเลยนะครับและผมเชื่อว่าถ้า ถ้าเราทำการบ้านทำทันคืนนี้นะครับเราเราอาจจะ รับมือกับญี่ปุ่นได้นะครับที่สำคัญที่สุดก็ ก็เรายังต้องเชียร์ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเพราะว่า เอ่อเราโค่น ระดับต้นๆของโลกอย่างจีนมาแล้วอย่างเซอร์เบียมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า เราสู้ได้นะครับส่วนเราจะถึงขั้นชนะได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับทีมชาติไทยวันนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าทันทีที่มีการสลับทีมนะครับแล้วก็มีการสลับตัว rotation ของนักกีฬาเนี่ยหลายประเทศ อ่านทางไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าเออเราเราจะเล่นสูตรไหนกลยุทธ์ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ยังเป็นจุดที่เราเป็นเคล็ดลับของเราอยู่นะครับซึ่งอาจจะเป็นจุดพลิกที่ทำให้ไทยเราเนี่ยพลิกโค่นญี่ปุ่นก็ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยที่เจอญี่ปุ่นตอน สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นเนี่ยผมเชื่อว่า ถนนทุกสายอาจจะโล่งรถอาจจะไม่ติดก็ได้ทั้งนั้นที่เป็นช่วงเวลาที่ prime time ของจราจร นะครับติดสุดๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ากับญี่ปุ่นเนี่ยที่เราต้องเจอพรุ่งนี้เนี่ยความสำคัญมันมีหลายมิตินะครับไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องแต้มสะสมที่เราต้องเก็บต้องชนะให้ได้ต้องชนะให้ได้ต้องได้เซตให้มากที่สุดเนี่ยเท่านั้นนะครับแต่ว่า เราย้อนไปเมื่อปี สองห้าห้าเก้า ประมาณหกปีที่แล้วนะครับหรือ สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ย นะครับเราเราเบียดกับญี่ปุ่นเพื่อจะ ช่วงชิงโควต้าไปโอลิมปิก นะครับแล้วก็สุดท้าย ญี่ปุ่นเองก็ มีเหตุให้ทำให้เราต้องตกรอบไปนะครับแล้วก็ช่วงแข่งขันกับญี่ปุ่นเนี่ยมีมีช่วงหนึ่งที่ถึงขั้นใบแดงโค้ชออสได้ใบแดงมีการประท้วงมีการ โวยวายกันอยู่ในสนามจนโอ้โหผมจำได้ผมจำผมผมก็เคยอยู่ในคือดูอยู่พอดีอะตอนนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมญี่ปุ่นทำแบบนี้นะครับท่ามกลางความคลางแคลงใจแล้วก็จากนั้นมา คนไทยก็แบกความบางคนใช้ความแค้นนะฮะกีฬานะแพ้ชนะให้ภัยกันเนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ว่าแน่นอนความรู้สึกอารมณ์มันอาจจะมีก็คาใจกันมาแหละว่าถ้าได้เจออีกเราจะเราจะต้อง ต้องสู้ให้ได้ต้องชนะให้สะอาดต้อง แก้แค้นให้ได้อะไรแบบนั้นมันก็มีมันมีอารมณ์แบบนี้ในหมู่กองเชียร์แน่นอนนะครับแต่ก็แต่ก็นั่นแหละนะครับกีฬาก็แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับเราห้ามกันไม่ได้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับในในหมู่กองเชียร์นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า แม้เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้สมบูรณ์ แข็งแกร่งนะครับเหมือนที่เรา คว้าชัยมา สามสี่ นัดก่อนหน้านั้นเพราะเราเต็มทีมตั้งแต่โดนโควิดเข้าไปนะครับแล้วก็ นักกีฬาบางคนเริ่มล้าอย่างบีมเนี่ยเป็นตะคริวแล้วต้องต้องพักกลางคันเนี่ยนะครับทัดดาวก็หลุดออกไปเลยนะครับไปพักอยู่ เจ็ดแปด สัปดาห์เนี่ยคงหายไม่ทันทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะครับแล้วก็ โควิดก็ต้องสลับทีมกันแทบจะเรียกว่าทั้งทีมเลยแบบเนี้ยนะครับผมเข้าใจว่าก็เป็นการบ้านที่สำคัญของโค้ชด่วน เหมือนกันนะครับว่าจะรับมืออย่างไรแต่อย่างหนึ่งก็ต้อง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 ดูนะครับว่าความเหนียวของญี่ปุ่นเนี่ย กับความเหนียวหนึบแบบทีมสาวไทยนะซึ่งเป็น สไตล์ผู้เล่นในเอเชียเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อมาเจอกันเนี่ยลูกที่จะตัดสินเนี่ยจะเป็นลูกไม้แบบไหน ของนักกีฬา อันนี้ผมเชื่อว่า ทางโค้ชก็คงมีกลยุทธ์เหมือนกันนะครับจะแก้เกมเกมเหนียวของญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับแต่ข่าวดีที่แวบๆมาแต่ยังต้องตามต่อคือปริยนุชแป้นน้อยนะครับซึ่งเป็น ลิเบโรซึ่งซึ่ง ข่าวว่า มีอาการโควิดไปด้วยก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะหายแล้วหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้อาจจะได้ลง ลิเบโรตัวจริงนะครับถ้ามาลงก็จะทำให้เกมรับเกมขุดของเราเนี่ยเหนียวขึ้นมาอีกทำให้เกมเหนียวของเราในภาพรวมเนี่ย กลับมาสู้ได้นะครับแต่จุดแข็งส่วนอื่นก็ยังอยู่นะครับทั้งเพรียวชลาพรคงยศนะครับ บุ๋มบิ๋มนะครับทัชชูออนหรือแม้กระทั่ง เปลี่ยนยุทธที่จะมาหรือแม้กระทั่งโค้ชผู้นะครับพรพันธ์อันนี้ก็มาบีมนี่ก็คงหายทันนะครับแต่คิวนี่น่าจะหายแล้วล่ะนะครับก็ ก็คิดว่ายังอยู่ในวิสัยที่ผมคิดว่า ความมั่นใจ ไม่ได้หดหายไปหรอกยังมีโอกาสชนะ แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามผมยังอยากให้โฟกัสไปที่ โอกาสที่เราจะเก็บเซตไม่ว่าจะจบแล้วจะแพ้หรือชนะก็ตามทุกเซตมีความหมาย ทุกแต้มมีความหมายเพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยโปแลนด์ชนะเราเนี่ย ยังตามเราไม่ทันนะครับ ในตารางสิบหกทีมเนี่ยเรายังอยู่อันดับที่ห้าของตาราง นะครับแข่งหกนัดชนะสี่นะครับแพ้สองนะครับโปแลนด์แข่งหกนัดชนะสี่แพ้สองเหมือนกันนะครับแต่ว่าแต้มเนี่ยของเรา คะแนนของเราเนี่ยยังมากกว่าโปแลนด์คือเรายังอยู่อันดับห้าโปแลนด์อันดับอันดับอันดับหกนะครับหมายความว่า ชัยชนะที่เราเก็บมาสี่แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นชัยชนะที่เรามีกับคู่แข่งที่อันดับโลกเหนือกว่า แล้วยิ่งเหนือกว่าเรามากๆเช่นจีนแบบเนี้ย เราชนะจีนได้นี่เราคะแนนเราได้คะแนนมากกว่าทุกชัยชนะเลย นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าสถิติโปแลนด์เขาชนะใครมาบ้าง นะครับเพราะดูจากช่องห่างของคะแนนเรามากกว่าเขาเรามากกว่าเขาสองคะแนน นะครับฉะนั้นโปแลนด์ยังเล่าไล่เรามาทันแต่ว่าจากนี้ไปที่ผมคิดว่ายังต้องลุ้นทีมอื่นไปด้วยนะครับว่าว่าว่าคะแนนเราอันดับห้าเนี่ยจะถูกแซงไหมเนี่ยเช่นเราต้องไปดูนะครับว่า แคนาดาเบลเยียมนะครับญี่ปุ่นบัลแกเรียอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งคงแข่งเย็นเนี้ยนะครับคงแข่งอยู่ตอนนี้อาจจะรู้ผลแล้วเนี่ยนะครับสองคู่นี้ไม่มีผลต่อไทยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่ต้องดูก็อย่างเช่นคู่เซอร์เบียเนี่ยนะครับเจอเกาหลีใต้เนี่ยถ้าเซอร์เบียชนะเกาหลีใต้ สามศูนย์ เนี่ยคะแนนเซอร์เบียจะเท่าไทยทำไมต้องไปจับที่เซอร์เบียเพราะเซอร์เบียเนี่ยอันดับโลกเขาเหนือกว่าเรานะครับแต่ว่าคะแนนในตารางนี่เขาเขาเบียดกับเราอยู่แต่ แต่ถ้าเซอร์เบียชนะ สามศูนย์ ต่อให้ชนะเกาหลี สามศูนย์ เกาหลีใต้ก็ไม่ง่ายนะครับแม้จะไม่ชนะใครมาก็ตามในในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแต่ถ้าเกาถ้าสมมุติว่าเกาหลีแพ้ สามศูนย์ เซอร์เบียคะแนนเท่าไทยแต่เมื่อเป็นนับเซตได้เสียเนี่ยปรากฏว่า เซตที่เขาได้น้อยกว่าเราคะแนนก็ยังจะทำให้เราเราถืออันดับห้าต่อไปนะครับอีกคู่หนึ่งที่ต้องดูอิตาลีโดมินิกันเนี่ยนะครับถ้าอิตาลีชนะ สามศูนย์ คะแนนจะเท่าไทย สิบสอง แต้มเหมือนกันนะครับแต่จำนวนเซตชนะเนี่ยนะครับของไทยจะเหนือกว่าอิตาลีเห็นไหมครับฉะนั้นผมคิดว่าลองคิดดูถ้าพรุ่งนี้เราเจอญี่ปุ่นนะ นะครับเราชนะนี่คะแนนจะเป็นอันดับห้าที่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 เหนือกว่าทีมที่ผมว่ามาแต่ถ้าเราแพ้แต่เราเก็บเซตได้คะแนนก็ทิ้งห่างเหมือนกันนะครับฉะนั้นผมถึงบอกว่า คะแนนจากนี้ไปทุกเซตเนี่ยนะครับมีความหมายต่อเส้นทาง ไปสู่โอลิมปิก เราอาจจะไม่ได้แชมป์ เนชั่นลีกนะครับแต่ว่าคะแนนที่จะทำให้เรา เก็บสะสมและก็ เข้าสู่รอบการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่พวกเรา ใจจดใจจ่อกันเนี่ยจะเป็นความสำเร็จได้ทันทีโอกาสก็ยัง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 สดใสอยู่สำหรับผม นะครับก็ดูกันแมตช์ต่อแมตช์แล้วก็ติดตามคู่แข่งด้วยว่าว่าใครเป็นยังไงนะครับเพราะว่าวิธีนับคะแนนของ ของ ทัวร์นาเมนต์นี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับผมเชื่อว่ากำลังใจล้นหลามแน่นอนนะครับสำหรับสาวสยามนักสู้นะครับทุกคน เห็นบรรยากาศการต่อสู้วันนี้แล้วเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเหงื่อท่วมล้ม ระเนระนาดบางบางจังหวะนะครับคือคือยืนยันว่าหัวใจนี่เด็ดเดี่ยวจริงๆนะครับถึงบอกว่าแพ้แต่ชนะใจแพ้แต่ได้ใจซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยมานมนานนะครับคือแพ้ แต่ได้ใจอ่ะแพ้ในสนามบางแมตช์แต่ว่าชนะใจคนทั้งประเทศคนทั้งโลกด้วยซ้ำไปนะครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้ก็เช่นกันกำลังจิตกำลังใจที่แข็งแกร่งนะครับประสบการณ์นะครับวุฒิภาวะของโค้ชของทีมเนี่ยผมยังเชื่อว่า เราอาจจะชนะได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด จำไว้เลยนะครับทุกเซตมีผลต่อคะแนนมีผลต่อเส้นทางสู่โอลิมปิกเกม นะครับขอให้พรุ่งนี้พวกเราคนไทยได้ปลาบปลื้มและก็ดีใจกันทั้งประเทศนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังรายการ ถ้ามีโอกาสก็จะลองมาวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์แมตช์ต่อไปหรือแม้กระทั่งสนามสามที่จะกลับไปแข่งที่บัลแกเรียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสาม กรกฎาคม ซึ่งเราต้องเริ่มที่เจอไทยเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนและก็หวังว่าตอนนั้นเนี่ย นักกีฬาที่ป่วยจากโควิดก็อาจจะฟิตกลับมาทัน เป็นข่าวๆที่ที่จะพยายามนำมารายงานกันผ่าน สุริยะใส Channel นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ